สงครามเก้าทัพในสมัยร.1พม่าเดินทัพมา9ทัพมาเส้นทางไหนบ้างเอาเฉพาะเส้นทางก่อนนะครับวิธีจำง่ายๆคือทัพที่1ทัพที่2มาทางใต้ทัพที่3ทัพที่9มาทางเหนือทัพที่4 5 6 7 8มาทางตะวันตกมาทางกลางนะครับคืออย่างนี้ครับทัพที่1เราตั้งชื่อว่าทัพโรยเพราะว่าทัพนี้เขามาทางใต้นะครับมาทั้งทางเรือทางบกเลยตีมาตั้งแต่ถลางตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าชุมพรนครศรีธรรมราชสงขลานะครับทัพนี้ครูจิ๊บขอให้เขาไป1ธงเพราะเขามีความผิดอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร ทัพที่2นะครับเป็นทัพสายชิลครูจิ๊บตั้งว่าทัพสายชิลมาทางเมืองทวายเข้าไปไซโยกเที่ยวน้ำตกเข้าไปราชบุรีเที่ยวสวนผึ้งและจะไปเป้าหมายที่เพชรบุรีไปชะอำนะครับนั่นคือทัพสายชิลทัพที่2วิธีจำง่ายๆนะ ไปทัพที่3ครับทัพตะตอนยอนมาทางเหนือทัพที่3เนี่ยเข้ามาทางเชียงแสนลำปางตีสุโขทัยสวรรคโลกและหมายใจจะลงไปยัน พิษณุโลกนคร